ลัคนาราศีมิถุน การงานการเงินความรักของชาวราศีมิถุน ตุลาคมนี้เป็นต้นไป แจ่มสว่างเจิดจรัสฟันธง น่าชื่นใจผู้มิถุนน่าอิจฉานะคือเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่จะมีความสุขความสำเร็จอาจารย์ดูบริบทดาวจรไอ้พวกที่รู้โหราศาสตร์เชิงลึกเนี่ยแล้วมีดวงเดิมหรือเป็นดาวอะไรไม่ต้องมาถามเพราะมันไปตีความกันอีกเยอะในมุมอย่างนั้นคุณต้องไปหาหมอดูดูส่วนตัวหมอดูที่ไหนเขาดูส่วนตัวที่เขาตีความให้คุณได้ซึ่งผมไม่ได้รับดูไม่ใช่แปลพูดงี้แปลว่าให้มาดูดวงส่วนตัวเพราะฉะนั้นราศีมิถุนทำไมจึงว่าดีประการแรกผมดูอะไรดูแบบมหภาคภาพกว้างก่อนดาวเสาร์กับดาวราหูจรร่วมกันในเรือนสุภะเห็นไหมสุภะแปลว่าเป้าหมายแปลว่าความสำเร็จทีนี้มันก็มาตั้งต้นถามต่อว่าคุณมีเป้าหมายหรือยังเพราะฉะนั้นเองเนี่ยราศีมิถุนมันต้องตั้งเป้าหมายและในการเวลานี้ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเพราะสุภะแปลว่าเป้าหมายและมันเป็นเกษตรแปลว่าตั้งให้ชัดเจนมันไม่ใช่แปลว่าอยู่ๆแล้วตั้งเป้าหมายแล้วกูรอกูรอคอยเลยกูนอนฝันรอไอ้คนประเภทนี้ไร้สาระที่สุดคุณต้องไปต่อยอดเป้าหมายยังไงก็ต้องไปเรียนรู้เพราะอาจารย์พูดถึงชีวิตตามความจริงแล้วเล่าอธิบายมันมีคนสักกี่คนที่พูดนี้ให้ฟังแล้วคนเกิดราศีมิถุนในเวลานี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีกุมชะตาจรจรถึงชะตากำเนิดเนี่ยมาจากเรือนกัมมะและมาจากเรือนปัตตนิแปลว่าตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงหนึ่งตุลาคมมีคุณมีเกณฑ์เจอคนรักเจอคู่เจอโอกาสที่จะทำให้เกิดการพัฒนาเป็นเรื่องคู่แต่คุณก็ต้องระวังไอ้คนที่เข้ามามันมีครอบครัวไหม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาทับลัคนาเนี่ยใครผู้ใดมีดาวพฤหัสบดีจรทับลัคนาหรือเล็งลัคนามีเกณฑ์จะเจอคู่ ใครดาวพฤหัสบดีจรทับอาทิตย์เล็งอาทิตย์จรทับจันทร์เล็งจันทร์จะมีคู่แต่ต้องดูให้ดี เพราะดาวพฤหัสบดีดวงนี้โคจรทับลัคนาราศีมิถุนมีตำแหน่งเป็นประเกษตรประแปลว่าไม่ใช่ของเราเกษตรแปลว่าของเราประเกษตรแปลว่าไม่ใช่ของเราแปลมีคู่ที่ไม่ใช่ของเราก็แปลว่ามันมีคนอื่นอยู่ก็ต้องดูให้ดีแต่ถ้าเกิดมันเคยมีคนอื่นมาแล้วเออไม่เป็นไรใช่ไหมนี่คือความหมายนี้ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาถึงวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองก็คือยี่สิบสามธันวาปีหกแปดปลายปีไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคมปีหกเก้าเป็นจังหวะที่สองมันจะมีลักษณะที่เป็นโอกาสอย่างนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอ้เรื่องที่บอกว่าจะเจิดจรัสหลายอย่างเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะที่จะต้องเข้าใจในหลายเรื่องหลายประการด้วยว่ามุมของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยในเวลานี้ถ้าพูดถึงเรื่องของชีวิต คุณมีเกณฑ์เจริญขึ้นพัฒนาขึ้นแต่คุณก็ต้องใช้ความคิดการลงมือมีเป้าหมายมีแผนยุทธศาสตร์มีความหวัง คนเราในทางโลกนะมันจะมีอะไรได้จะเป็นอะไรได้มันต้องเกิดจากความหวังกำลังใจ สองอย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญความหวังและกำลังใจการอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่ผิดนะแต่ต้องอยู่ภายใต้ศีลธรรมคือศีลห้าของฆราวาสและข้อกฎหมายไม่ผิดกฎหมายในทางธรรมเพื่อการหลุดพ้นน่ะมันต้องละการอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่คนส่วนใหญ่ยังทำไม่ได้หรอกเพราะมันต้องทิ้งโลกมันต้องมีจนเห็นว่ามีแล้วเบื่อที่จะมีแล้ววางจากที่มันมีเพื่อให้มันไม่มีเอาละครับชีวิตของคนเกิดในราศีมิถุนเนี่ยอาจารย์เห็นว่ามันเป็นโอกาสโอกาสที่จะมีโอกาสได้เงินมั่งคั่งสำเร็จดูให้ดีนะว่าดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนดีหมดเลยนะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นดาวเจ้าเรือนภพกรรมะเห็นไหมกรรมะแปลว่างานเมื่อเลขห้าจรเข้ามาทับตัวเองอ่ะงานความรักจรเข้ามาทับตัวเองและหลังสองตุลาคมนี้จรนำหน้ามีตำแหน่งเป็นสุญญภาหะตอนที่โคจรทับดวงชะตาเนี่ยเขาเรียกโกมุทเกณฑ์หรือเกณฑ์ดอกบัวเกณฑ์ที่รับคุณจากบุญทีนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นดีเลยล่ะก็คุณบุญน้อยไงมันเป็นเครื่องชี้วัดเลยบุญน้อยหรือมากก็ชี้วัดตอนนี้เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรทับเรือนชะตาคนเกิดในราศีมิถุนสิบสามพฤษภาที่ผ่านมาจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมคุณรู้สึกยังไม่ค่อยดีเลยแสดงว่าคุณบุญน้อยไปบุญคุณน้อยไปเพราะบุญมาแสดงผลแต่มันไม่เห็นผลเพราะบุญมันน้อยพฤหัสบดีก็คือบุญหนึ่งบุญสองน้ำหนักหรือความอ้วนนะอ้วนไหมคนเกิดราศีมิถุนอ้วนไหมตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาที่ผ่านมาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยจะถึงเนี่ยจะถึงวันที่สองตุลาคมเนี่ยคุณอ้วนไหมน้ำหนักอ้วนขึ้นแน่อาจารย์เห็นแล้วมีลูกศิษย์คนหนึ่งอยู่ที่ชลบุรีมาร่วมงานไหว้ครูนะอ้วนเชียวเห็นนะ แต่ก่อนหุ่นเพรียวเดี๋ยวนี้อ้วนเห็นไหมสดีจรทับลักษณ์มีสิทธิ์อ้วนหรือท้วมขึ้นแล้วตอนนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าเรือนการเงินหลังวันที่สองตุลาคมเนี่ยเห็นไหมยกเข้าเรือนการเงินกระดุมไผ่มันมีเกณฑ์ว่าถ้าโครงสร้างงานและชีวิตธุรกิจ product ที่ทำไว้ดีแล้วและปรารถนาจะล้อนให้เป็นประโยชน์ด้วยความสำเร็จหลังจากวันที่สองตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงยี่สิบสองธันวาคมคุณมีโอกาสได้เงินการเงินมั่งคั่งแต่มันไม่ใช่ลอยมาในอากาศมันเกิดจากที่วางแผนไว้ดีแล้วแล้วที่รอที่จะล้อนแล้วเตรียมงานไว้ดีแล้วที่รอที่จะเปิดหรือทำไว้เตรียมที่จะบริหารจัดการมันมาจากแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นจังหวะอย่างนี้มันไม่ใช่แปลว่าอยู่ๆนะมันจะไม่มีเหตุผลมามีเหตุผลของมันหมดอะแหละไม่ใช่การดูดวงคือแปลว่าดูดวงว่าจะดีแล้วกูรอแม่งเลยไม่มีทางอะไรเกิดไม่มีอะไรเกิดเลยเอาละคุณที่เกิดในราศีมิถุนเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะขยายงานสองตุลาคมจนถึงยี่สิบสองธันวาคมดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นสุญญภาหะให้กำลังกับคนที่เกิดในราศีมิถุนเรื่องงานเรื่องเงินและความรักเป็นไปในมุมที่โดดเด่น ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ฟันธงเพราะฉะนั้นมันเริ่มเบิกฤกษ์เบิกชะตาตั้งแต่วันที่สองตุลาคมนี้เป็นต้นไปคุณที่รู้ได้ก็จะเกิดความชื่นใจเกิดความหวังเพราะมันมีเรื่องเป็นข้อมูลที่คุณรู้อยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วแปลว่าอะไรแปลว่าคุณที่จะประสบความสำเร็จคุณรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วแต่ไม่แน่ใจอยากรู้ดวงจะเป็นยังไงส่วนคนที่ไม่รู้เลยแปลว่าคุณไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยแล้วมันจะมีอะไรมาดีถูกต้องไหมเอาละในมุมของคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยงานมีเกณฑ์ขยับขยายมากเงินมีดีมากและที่ชัดอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนที่เราคบมันอยู่เนี่ยคุณไปสืบสวนค้นความเขามีเมียหรือเปล่ามีสามีอยู่หรือเปล่ามีครอบครัวอยู่ไหมที่เราจะตัดตกลงปรงใจร่วมชีวิตกับเขาว่า ข้อสองมันจะใช่ไหมถ้าหลังจากวันที่สองตุลาคมไปถึงยี่สิบสองธันวาคมเขามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันกับเราทำให้เราได้เงินก้อนใหญ่เป็นเครื่องชี้ชัดวัดได้ว่าน่าจะใช่มีโอกาสลงตัวแต่ย้อนกลับไปดูนะมันมีเจ้าของหรือยังนะนะครับครบแล้วมันเป็นองค์ประกอบที่จะเปิดดวงชะตาขอให้ดวงชะตาชาวราศีมิถุนจงเปิดเจิดจรัสดังที่ว่านั้นได้เถิดทีนี้คุณที่เกิดในราศีมิถุนต้องอะไรอาจารย์พูดถึงสองประการเสาราหูจรในเรือนสุภะเพราะนั้นอาจารย์ได้จัดสร้างสิ่งที่ให้ระลึกนึกคิดเป็นเทวตาบุคลาธิฐานคือพระเสาร์กับพระราหูเพราะฉะนั้นพระเสาร์พระราหูตอนนี้ให้คุณ อันวิเศษแก่ชาวราศีมิถุนคือจรเข้าเรือนสุภะเพราะนั้นคุณต้องหาพระเสาร์ทรงพระยักษ์เห็นไหมเสาเลขเจ็ดราหูเลขแปดจรเรือนสุภะโดยพระพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตาเนี่ยกับพระเสาร์ทรงพยัคฆ์เนี่ยต้องมีไว้ติดตัวประจำตนเป็นเครื่องระลึกถึงว่าเป็นจุดจะประสบความสำเร็จและไม่ต้องเอาตอกดวงเอาแบบดวงดีเนี่ยข้างหลังเอาดวงทุกตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งดีมาใส่หลังดวงไว้เผื่อเราจะไม่มีดวงดีบางตำแหน่งก็มาอยู่ในตำแหน่ง รูปดวงหลังเหรียญแล้วนะเรียกว่าแบบดวงดีคือตำแหน่งเกษตรหมาอุดหมาจากราชาโชคทีวีเอาใส่ให้หมดแล้วใส่ตำแหน่งดีๆไว้หมดแล้วอยู่ด้านหลังเหรียญเนี่ยคือตัวเลขคือตำแหน่งดาวดีทั้งหมดมันแนบอยู่กับตัวเราไงแล้วก็พระเสาร์ทรงพยัคฆ์สู้แล้วสำเร็จมั่นคงเทพเจ้าที่ดินอสังหาริมทรัพย์รุ่นสมบัติแผ่นดินเก้าเพราะดาวเสาร์โคจรเป็นน่าจะรอบที่เก้ามั้งคืออาจารย์จะมีทั้งเป็นเหรียญและเป็นรอยองค์อย่างเงี้ยพระเสาร์ทรงพยัคฆ์ลอยองค์สูงสี่เซนแล้วก็มีพระราหูทรงครุฑเป็นรอยองค์ซึ่งก็มีไม่ค่อยเยอะนะถ้ารอยองค์มันหล่อยากนะใครสนใจก็ติดต่อรายดีรุปักนะครับเอาละครับนี่คือช่วงแรกของรายการเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณ เอส โอ เอส ฟาแพด ใครปวดเมื่อยล้าตามร่างกายระบบกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมก็ต้องใช้นึกถึง เอส โอ เอส ฟาแพด ติดแน่นแปะง่ายคลายปวดปวดร้าวรอนรานจิตด้วยระบบออฟฟิศซินโดรมก็แปะมาแล้วผ่อนคลายเพราะมันหายปวดก็นอนหลับสบายก็ฝากประชาสัมพันธ์ปีนี้อาจารย์จะไปทอดกฐินวัดถ้ำผาแดงผานิมิตของหลวงตาสิริท่านเนี่ยท่านเป็นครูบาอาจารย์นะวัดถ้ำผาแดงผานิมิตกฐินสามัคคีประจำปีสมทบทุนสร้างสังเวชนียสถานจำลองคือสถานที่ตรัสรู้ประสูติแสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานและปีนี้ก็จะมีการหล่อพระพุทธรูปปางทุกรกิริยาและปางประทานพรสามารถที่จะไปร่วมปฏิบัตินจิตภาวนาในช่วงเทศกาลกฐินทางวัดเขาก็รับหลวงตาเนี่ยเป็นเป็นพระอริยสงฆ์ที่เป็นพระที่มีพรรษาการก็ ก็มากแล้วนะแล้วก็ยังมีธาตุขันธ์บริบูรณ์พระรูปนี้เป็นพระอริยสงฆ์นะครับหนึ่งสองพฤศจิกายนทอดกฐินโดยอาจารย์จะไปร่วมพิธีทั้งสองวันนี่แหละนะครับใครเป็นคณะศิษย์ก็เรียนเชิญนะครับหรือจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารก็ คิว อาร์ Code ด้านล่างเลยของวัดถ้ำผาแดงผานิมิตนะครับสแกนได้เลยทั้งสองเบอร์นี้เลยเนี่ยนี่คือเรื่องบุญนะคือคือคือบอกหรือจะหาว่าไม่บอกนะครับนี่คืออยากบอกแล้วก็ ส่วนวัดโพชัยเนี่ยจังหวัดหนองคายเนี่ยอาจารย์จะเป็นผู้ไปร่วมเฉยๆอาจารย์เป็นร่วมสมทบกับบรรดาศิษย์คือท่านที่เคยร่วมปัจจัยสมทบผ่านการอุดหนุนหนังสือสมบัติพญานาคราชและโอนเข้าวัดโพชัยอ่ะได้เงินประมาณล้านกว่าบาทสะสมเอาไว้แล้วและทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าภาพแต่ขอสมทบกับเจ้าภาพกฐินพระราชทานปีนี้ไปเลยไม่เป็นไรหรอกเพราะนั้นอาจารย์จะเดินทางไปทอดกฐินที่วัดโพชัยวัดหลวงพ่อพระไสยสิบแปดตุลาคมปีสองพันสิบแปดก็ขอให้บุญกุศลที่คณะศิษย์ทั้งหลายได้ร่วมอุดหนุนหนังสือสมบัติพญานาคราชและได้ปัจจัยสะสมไปแล้วล้านสองมั้งนะ ให้เป็นมงคลบุญสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านนั้นทุกประการที่ทอดถวายณวัดโพชัยจงเป็นบุญสำเร็จเป็นทุกคนเทอญ